เออมา
กล้องนี้น่าจะได้ไปก่อนกล้องใหญ่แล้วนะ
เออเวลาไปเข้าไปไปเข้าไป
นี่แหละ
แสนสองเออชัดนิดนึงชัดนิดนึงชัดนิดนึงดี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 ตัวเออได้ได้ได้แป๊บนึง ดีค่ะดีค่ะหนึ่งสอง อะไรค่ะก่อนนะ ดีดีดีโอเค
เข้ามา
เก้าอี้ไม่เอาแล้วเนาะ
เอาละครับ
แมวรักเก้าอี้
เราทำท่าหล่อๆนะ
อ่ะดูนี้ก็ได้ครับ
ทำท่าหล่อๆนะ
เราจะดูรูป
โอเค เอาท่าหล่อๆเลย
มาพ่อลูกมา หนึ่งสองสามมาอาชิวหนึ่งสองสามอาชิวมองกล้องนี่
โอเคอุ้มมืออุ้มมืออุ้มมือ
เอากระท่ามาหน่อยลงท่ามาหน่อยเออหนึ่งสองสาม
เออ
โดนจับเราใช่ไหมหนึ่งสองสาม
แล้วนะคะแล้วนี่
หยอกพ่อหยอกพ่อหยอกพ่อหอมพ่อเออ
หนึ่งสามเออหอมแก้มหน่อยเอ อ
จุบปังด้วยจุบปังด้วยจุบปังจุบปังจุบปัง
เลีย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  จุ๊บจุ๊บเอออย่าใช้ลิ้นกับเด็กนะโดนนะโดน
เออ อ่า
ปึ๊ดปึ๊ด
สองอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนดิหนึ่งสองสาม โอ้
เออโอ้
โอ้โหไปแล้วโอ้โหมาหนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้ อ่า
มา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 อีกมาอีกมา
อ่า
นี่เอา
หาไหนลูกแปลงร่างสิแปลงร่างแปลงร่างอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิทำได้ไหม
เอาท่าไหนอ่ะ
เออเอามาเอาเดี๋ยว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 กระโดดขึ้นได้กระโดดขึ้นได้น้ำสามกระโดดนะน้ำสามกระโดดนะ
เออ เออเอา อ่ะ
หนึ่งสองสามโดดมา
อ่ะ
เร็ว
กระโดดลูก
กระโดดกระโดดลูกอ่ะ
โดดดิ
กระโดด
กระโดด
สามกระโดด
หนึ่งสองสามกระโดด
กระโดดกระโดดกระโดด
กระโดดเอ้ยจ้ะ
กระโดดมันกระโดดมันลูกอย่างเงี้ย
เอาดิ
อ่า
เดี๋ยวขากระโดด
อุลตร้าแมน
เอามา เอามามามาเออยิ้มมายิ้มเออยิ้มหนึ่งสองสามมองกล้องมองกล้อง
เออ
ยิ้มยิ้ม
มองกล้องมองนี่มองนี่หนึ่งสองสาม
ยิ้ม
ยิ้มนะเออ
เออยิ้มยิ้มยิ้มเออเออเออจ้า
เออ
กี่คอกี่คอแล้วกี่คอ
ขี่คอขี่คอเอาขี่คอขี่คออ่ะยศลงมาเออพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
อ่ะ
พังเหมือนเดิม
ดีจ้าเอาหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสามดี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 
ยิ้มแบบหล่อๆหน่อยยิ้ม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 
ลุกรอรอลุกตาปื้มมาแล้ว
มองหน้าไม่รู้มองหน้าไม่รู้เร็วมองหน้าไม่รู้เร็วไหนมองหน้า
เออ
เออ
เออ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 จ้าจ้าจ้าโอเค
อ้าวกลัวเหรอมา
ฉันอยากเหรอ
อุ้นตาปืนเลย ไปบ้าน
ประมาณนี้นะครับ
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนหน่อย